สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กัญทำเมนูปลาทับทิมนึ่งซีอิ๊วมาฝากค่ะ เป็นเมนูตามคำขอเลยนะคะเนี่ย พี่กัญก็เลยฉวยโอกาสนำปลาทับทิมนึ่งซีอิ๊วจากเหลานะคะ มาตั้งไว้บนโต๊ะรับประทานอาหารที่บ้านค่ะ ว่าแล้วก็มาลงมือกันเลยค่ะ พี่กัญก็จะมาเตรียมเครื่องก่อนนะคะ มีขิงค่ะ แล้วก็เห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมนำไปแช่น้ำให้อ่อนนุ่มนะคะ หลังจากนั้นก็มาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ส่วนขิงเนี่ยพี่กัญก็จะหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็มีซอยด้วยนะคะ เพราะว่าการที่หั่นชิ้นๆเนี่ยจะไว้รองตัวปลาค่ะ ส่วนขิงที่เอามาซอยเนี่ยเดี๋ยวเราไปทอดกันให้หอมๆเลยค่ะ พอซอยขิงเสร็จแล้วเนี่ยพี่กัญก็จะแช่น้ำเกลือไว้สักครู่นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เนื้อขิงเนี่ยดำคล้ำค่ะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าค่ะ พี่กัญก็จะหั่นขั้วออกนะคะ หลังจากนั้นก็หั่นท่อนค่ะ พี่กัญจะทำการเอาเมล็ดของพริกออกค่ะ วันนี้พริกชี้ฟ้าเนี่ยก็จะนำมาซอยเป็นเส้นๆเล็กๆนะคะ วันนี้พี่กัญก็จะใช้พริกชี้ฟ้าเนี่ยตกแต่งตัวปลาค่ะ นอกจากตกแต่งตัวปลาให้สวยงามน่ารับประทานแล้วนะคะ ยังช่วยทำให้เจริญอาหารได้ดีค่ะ พอซอยเสร็จนะคะ พี่กัญก็จะแช่น้ำเปล่าไว้สักครู่ค่ะ มันจะทำให้พริกเนี่ยม้วนตัวสวยค่ะ มาต่อกันด้วยต้นหอมค่ะ วันนี้พี่กัญก็จะใช้ต้นหอมหั่นท่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปผัดค่ะ แล้วก็เหลือใบไว้สักหน่อยนะคะ พี่กัญก็จะมาซอยเป็นเส้นๆค่ะ ม้วนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆซอยค่ะ พี่กัญก็ไม่ใช่มืออาชีพนะคะ ก็อาจจะซอยออกมาไม่ค่อยสวยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เอาเป็นว่าซอยออกมาเป็นเส้นๆเป็นใช้ได้ค่ะ หลังจากซอยออกมาแล้วเนี่ยไปแช่น้ำไว้สักพักนะคะ เดี๋ยวใบหอมมันก็ค่อยๆม้วนตัวสวยขึ้นมาเองละค่ะ เอาไว้แต่งหน้าค่ะ สุดท้ายก็ขึ้นช่ายนี่แหละค่ะ หั่นซอยไว้นะคะ พี่กัญใช้แค่ต้นเดียวค่ะ เอาไว้แต่งหน้าค่ะ มาดูน้องปลากันบ้างค่ะ วันนี้พี่กัญใช้ปลาทับทิมค่ะ หลังจากล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาทำการบั้งค่ะ ปลาทับทิมที่ซื้อมาวันนี้เนี่ยน้ำหนักแปดขีดค่ะ แต่ก็เป็นตัวที่เล็กที่สุดที่เลือกมาแล้วนะคะ แต่ก็ยังใหญ่สำหรับพี่กัญค่ะ เพราะว่าจานพี่กัญเล็กนิดเดียว เอาขิงแผ่นที่หั่นเตรียมไว้เนี่ยรองใต้จานค่ะ หลังจากนั้นก็นำน้องปลาเนี่ยขึ้นไปนอนนิ่งๆนะคะ พี่กัญก็จะใส่เห็ดหอมแห้งที่แช่แล้วนะคะ บ้างนิดนึงให้สวยงามค่ะ เอาลงไปนึ่งด้วยค่ะ เพื่อความหอมค่ะ ต้มน้ำจนเดือดจัดเลยนะคะ หลังจากนั้นค่อยนำปลาเนี่ยลงไปนึ่งค่ะ พอเอาปลาลงนึ่งแล้วเนี่ยปิดฝาทิ้งไว้นะคะ ประมาณสิบนาทีค่ะ สิบนาทีก็สุกแล้วค่ะ พี่กัญก็จะใส่ขิงโรยหน้านิดนึงนะคะ เพื่อความหอมที่ฟุ้งลงไปซ่านในตัวปลาค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการนึ่งต่ออีกสัก สองถึงสาม นาทีค่ะ เป็นอันว่าปลานึ่งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาทำซอสราดกันค่ะ เริ่มจากซีอิ๊วขาวนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ น้ำแช่เห็ดหอมค่ะ ประมาณ ห้าช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันงาค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หอมมากเลย แล้วก็เหล้าจีนค่ะ วันนี้พี่กัญใช้เหล้าจีน สองช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยละลายเข้ากันดี แล้วก็พักรอไว้ค่ะ ส่วนขิงซอยที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวพี่กัญก็จะนำมาเจียวค่ะ เจียวกับน้ำมันร้อนๆหอมๆนะคะ อื้อหือ ใครที่เคยกินขิงเจียวหรือขิงทอดนะคะ จะรู้เลยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ นี่ถ้าอยู่ใกล้ๆนะคะ กลิ่นเนี่ย อื้อหือ ฟินอะ พอเจียวขิงเสร็จแล้วเนี่ย พี่กัญก็ขอตักน้ำมันออกนะคะ ให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ค่ะ หลังจากนั้นก็ลงเห็ดหอมค่ะ นำลงไปคั่วค่ะ ขึ้นชื่อว่าเห็ดหอมนะคะ เหนือคำบรรยายจริงๆเลยค่ะ พอเห็ดหอมโดนน้ำมันร้อนๆเนี่ยคือหอมมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทำการผัดหรือคั่วจนเห็ดหอมเนี่ยออกเป็นสีเหลืองเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการลงต้นหอมไปคั่วค่ะ แล้วก็ลงพริกชี้ฟ้าซอยนะคะ ค่อยๆคั่วด้วยไฟอ่อนแล้วค่ะ คั่วจนหอมเลยนะคะ ตักขึ้นค่ะ แล้วก็ต่อเลยนะคะ ใช้น้ำซอสที่ปรุงเตรียมไว้ค่ะ เทลงไปในกระทะร้อนๆเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆคนนะคะ จนน้ำซอสเนี่ยเริ่มหนืดค่ะ ตอนนี้คืออยากจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ คือหอมมาก ความหอมของน้ำซอสเนี่ยนะคะ กับความหอมของผักที่คั่วกับน้ำมันร้อนๆเนี่ย อื้อหือ พี่กัญไม่อยากจะพูดเลยค่ะ หิวแล้ว ก่อนที่พี่กัญจะขอตัวไปรับประทาน พี่กัญก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่กัญด้วยนะคะ พี่กัญจะได้มีกำลังใจทำเมนูต่อๆไปค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ